น้ำปลาหัวพี่น้องใส่แนวนี้เลยนี่นี่วิธีใส่นี่นี่ไกลๆโลดนี่โอ้โหเอาสกินบักไคลหำมันบัดนี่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 
ไปเดี๋ยวหัวที่พอทาย
สบายดีท่านผู้เบิ่งมื้อนี้สิมาอั่นตำบักหุ่งได้มื้อนี้นี่นี่ตำบักหุ่ง
เอาขาลงอย่างนี้ไปเถอะ
แบบโหดๆเลยตำบักหุ่งแล้วก็ต้มไก่พี่น้องไก่มื้อนี้พุ่นต้มไก่มันอยู่หม้อพุ่น
ตัดเอาดอก ไปใกล้
เห็นบ่ต้มไก่นี่ ใส่ซาเขียวใส่ซาเขียวพี่น้อง ใส่สมุนไพร มาเฮาสิตำบักหุ่งมาได้มื้อนี้ได้ เอาไปมาเบิ่งนำกัน อืม
จะตัดเนี่ยง่ายเลย
อืม เผ็ดเอาเผ็ดปานใดได้ยันแสบดากพี่น้องมื้อนี้
แซ่บๆโลด
นี่ เอาเว้ยเสียงใช้กระเทียมบาดนี่
เดินมามาให้
อ่า โอ้ย
นะหัวบกบัวก็ได้ทงยางนะ
นี่
ใส่ใบมันคือใส่ใบ
เอาบักเผ็ดกระเทียมพี่น้อง นี่กระเทียมโอ้ยผมยาวเลยเด้อใส่บักเผ็ดแล้วนี่กระเทียม นี่นี่กระเทียม โอ้ย หล่นลงมาแต่เทิงฟ้าพอได้นี่นะ แกะได้ไหนละบาดนี่ นี่ ตัวพี่ ตัวนั้นบ่เอา อ้าวคือถิ่มลงหลุมวะ มามาเด้อพี่น้องเด้อ
ตับมันเฮ็ดแจ่วบ่ตับมันนี่
ห้อย
อืม
ก่อนสิไปเบิ่งก็กดติดตามก่อนได้ข้าสั่นบ่อันนั้นได้นี่ มา เบิ่งมันนี่ มองหงพี่น้องนี่ บ่แม่นวิธีตำบักเผ็ดกับกระเทียม
มึงบ่ย้อนสากกับเบือขึ้น
เอ้าพูนเจ้าเบิ่งดูสิว่าแนวใดซะ
รถแล้วก็จับหัวตัวนี้นะ
นี่บ่อยากเผ็ดปานใดเลย เอาเผ็ดนี่พี่น้องวิธีโอ้เจ้าเจ้าโอ้ ใส่ตอนนี้เฮาก็ใส่อันโอ้ไปโยนตัวนี้มันเสียบเข้าท้องตายถิ่ม นี่พี่น้องเอ้ย แซ่บๆโลดมื้อนี้อยู่ไฮ่อยู่นา คือเก่ามื้อนี้นะ
ย่อเขลงไปพุ่นเนาะชู น้องจาน บ่ได้ย่อเขลงไปพุ่น
โอเค
อ๋อฮอนดอกนางโดนเติบได้
ใส่สามหมากโลดพี่น้องเอ้ย เออตัว
มันสิแดดอยู่บ่บ่ค่าห่มขามตัวนี้
บักนาวคันอยากให้มันมีน้ำเฮ็ดได้นี่พี่น้อง
แดดแดดแดด
อืม นี่พี่น้อง คันอยากให้มันมีน้ำมันสิยากหยัง ใส่เพียงใหญ่ๆไปโลด ทาโรยเกลือเด้ใครเคยเล่นเกมพี่ไพ่ ทาโรยเกลือ
หาเลยคือ
โอ้ยลืมแนวนัวนี่ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายมันก็แซ่บหลาย
แซ่บหลาย
ผมก็ลน
อันนั้น
ผมลนกับใครแน่คะแนนมัน อันนั้นจะลนขน ขนแข็งนะ นี่โอ้พี่น้องใส่น้ำปลานิดนึงบ่ใส่หลาย
มันหัวทั้งลุมนะ
โอ้ยน้ำปลาหัวพี่น้องใส่แน่นี่เลยนี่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 วิธีใส่นี่นี่ไกลๆโลดนี่โอ้โหแซ่บๆโลดมื้อนี้
ผมก็นำปลาปลาออก
เออทางนี้นั่นบ่แม่นชุมเจ้าเข้าใจผิดมาตลอดว่าใส่ทางฝานี่บาดนี้จื้อไว้เด้อนี่ใส่ทางนี้นี่นี่ แซ่บๆโลดมื้อนี้
ปลาสองพันสาม
ปลากินปลากินพี่น้อง ปลาแดกให้แล้วปลากิน มันบ่สุภาพ ต้องเอากิน นี่ ปลาแดกหั่น ไม่ใหญ่อันนั้น
คือ
ไม่ใหญ่ปื้อ นี่
มันก็ที่อัน
นี่โอ้ยเข้มๆโลดพี่น้องมื้อนี้
เอาหานได้มัน
ห่านไผ โอ้ห่านผู้สาวขนาด
อืม
ยังเว้ากันอยู่เดี๋ยวนี้
อืม
อ๋อตัวนี้ก็เจ้าที่หนึ่งในใจข่อยตลอดนะเจ้านะ บ่ต้องห่วงเด้อ หาได้บาดนี้ ใส่อันมะละกอเข้าไปแล้วนะท่านผู้เบิ่งนะ นี่นะมะละกอนะอืม
มันละก็
อืม ใส่เข้าไปโลดนี่ ว่าสิเจอจานถิ่ม
เราโฆษณาขายปลาแดกแล้วปลาแดกห้ามใช้แล้วเราอยู่ได้อีก
นี่ ปลาแดกหั่น หั่นเจ๊ร้อยเด้อปลาแดกนี่เด้อ แซ่บๆโลดมื้อนี้เจ๊ร้อยอันโมทนานำเอ้ยบ่แม่นเขาเอิ้นมันหยังวะ เขาเอิ้นมันหยังวะ
บริจาคบ่บริจาค
บริจาคก็บ่แม่นแม่นหยังวะเขาเอิ้นวะ นะหยังก็ยามันบ่ต้องเว้าบ่ต้องคิด
คือบ่เผ็ดใช่แหละ
ฮะ ห้วยเอาบ่เผ็ดปานใดไผอยากไผอยากเผ็ดล่ะกัดบักเผ็ดใส่น้ำเด้อนี่เด้อพี่น้องเด้อ
ที่ที่ใส่น้ำปลากินยังบ่เห็นเว้ยแต่ว่าเบิ่ง
ชิมชิมก็เด้อบัดนี้เด้อห้วยเห็นคนดังคนแล้วกันถ่ายไก่บัดนี้ นี่ โอ้โถ เอาละครับท่านผู้ชม
เราทาสิทธิ์นี่
ใส่เป็นนวดก่อนนิดนึง
เป็นน้อย
แซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บกว่าห่านเจ้าของปลาแดกตำอีกพี่น้องเลย
Two hours later.
โหตะลีอันนี้นะ โอ้ยงามเอ้ย นี่ ฮะไก่รถเนี่ย เอาไปให้ไก่ได้บัดตามให้ไก่เด้อนี่เด้อ
ทำให้
ตามให้ไก่ มื้อนี้ไก่อยากสม เอาละฮะท่านผู้ชม ปิดปลาแดกไว้ก็จะแมงวันสิไปอันน่ะไข่ใส่บ่ได้เลี้ยงแมงวันเด้อ
นี่
ปลาแดกแซ่บแห้งอีหลีนี่ขอบใจสปอนเซอร์ใหญ่ โอ้ตะ
กลับเป็นเด้กลับไปนี่นี่ทำเอาดีนะกลับไป
ครับอันบักแว่
นี่ของแก้มของแก้มมันก็
พี่ช้างอันนี้ น้ำมันแอดซังพี่น้องน้ำมันแอดซังเด้อนี่เด้อเอาเอาเอาไว้มันสิบ่เย็น
ไก่แล้วบัดนี้
เขาสิไปเบิ่งต้มไก่กันละบัดนี้นี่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 พี่น้อง ต้มไก่ Nokkok โตบ่ทำแขนนี่ นี่โอ้ตัว ใส่หัวชีไข่นี่แหละใส่ตะไคร้นี่แหละแล้วก็
หมอหมอคือคักแต่ว่า
หม้อนี่ญาติกันพี่น้องมื้อนั้นนี่จนอนากันนี่
ย้อนต้มไก่
ย้อนต้มไก่แล้วมื้อนั้น ญาติกันแล้วหูมันเลยออกโอ้ย
ปาติโท
ยังวะ
ยังมีล่างก็
ชิมน้ำมันก่อนได้
เวลาที่ละเด่น
นี่นี่นี่ อุ้ยฮ้อน ฮ้อน คอยกินบักไคลหำมันบัดนี่นี่นี่ อืม
ไก่กูตำตึมเลย สิไปใส่เลยนี่
พูด ทางนั้นก็ตำแจวตับพี่น้องเฮ็ดแจว เบิ่ง
มึงเฮ็ดอีกครับมึงเฮ็ดอีก
เฮ็ดแจวตับนี่ อันนี้นี่ ลูกปืนภาษาไทยเอิ้นลาวเอิ้นบี นี่
ไฟอื่นลูกปืนโถ
อืม ลูกปืนตัวแต่บีรถเขาเจ้ากันยังเอิ้นลูกปืน
ลาวที่อื่นลูกปืน เอาแต่ชิ้นชิ้นตากแดดบ่ชู
โอ้ย เราสิไปกินอยู่กองเฟืองกูได้นี่
ก็จะพูหามแขไปทางโลกกูบีนั่นหนึ่งเนาะ มันจะบ่แดด
เอาลูกปืนมันออกก่อน มันสิบ่แตกใส่มือบ่วะ
ที่ว่างบ่
บ่ตำซะเลยจ้ะ
ไอ้เรื่องเลย
มันขมเลยเนาะ
เอามือไว้ให้มันคม
นี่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 
อืม
วิธีเฮ็ดแจ่วตับเด้อ หมกเพชรนี่เฮาจีมาแล้วเฮาปิ้งมาแล้วเอาตับใส่นี่เคาะสามบาท นี่
ใส่อยู่ใส่อยู่ผักอันนี้
ตำบัดนี้ ใช่แล้วเนาะ เฮาตำให้มันแหลกละเอียดเลยได้ นี่ นี่บาทนี่
หามที่สุหามเขมาผีนั่นหนึ่ง เออ
เดี๋ยวเผาหาบเลยนะนี่
เอา
มันแซ่บๆเลยได้เอาน้ำมาใส่ก่อน
นี่นี่
เอาน้ำใส่ก่อน
มาลงเลย
เออ
บ่ใส่
เอาน้ำเอาน้ำใส่ก่อนน้ำต้มใส่ก่อน
เอา
เขาสิเอาน้ำต้มน้ำต้มเป็ดมาใส่เห็ดแจ่ว
ต้มเป็ดหรือต้มไก่
เออต้มไก่พี่น้องโอ้ยลงลงลง นี่นี่ ใส่ก่อนสองจองกันเด้อพี่น้องเด้อปริมาณมันน่ะข้าฉันบ่แซ่บ นี่ ทำความสะอาด สากเพิ่นก็จนจอยโหกำไว้จนจอย นี่ เหนียวนัวอยู่กันเด้อ
ใส่น้ำมัน
ใส่หน่อยเสียบหน่อยใส่หลาย ล้นหลาย แซ่บหลายไหม นี่เขาจะเอาผักมาใส่บัดนี้ นี่นี่ อืม แจ่วตับก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
ต้มขวมที่
นี่โอ้โถ พี่ต้มก็ได้พี่น้องไอ้บอลนี่เดี๋ยวเขาชิญายพุ่นละเขาไปกินแคบคอไก่พุ่นละเอาเอาเอา
เอาแม่โอ้ย
ยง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 
เดี๋ยวมึงแก
แปลงร่างโอ้
โอ้ยหมอความมันกูแม่
กูหนักตัว โอ้สมอความบริเลียเลย
หมอความมัน
โอ้เจ็บแอวพี่น้องเอ้ย อ๋อถอดจากหลังหรือบ่น่าพักบ่งกับพี่น้องเอ้ย
ล่างจะดิ้นล้วนๆโอ้ยบ่ได้ใส่ปุ๋ย
ขี่ไก่
ปุ๋ยเราสารเคมี
ตั้งเลยเด้อนี่นี่ โอ้ทำมีหอนแมงงงแง่งมัน ช่างวะ แซ่บๆเลยได้นี่นะ โอ้ตะ
เสียบใส่รถ
บรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นานี่แล้ว
พอพอ
นี่ ใส่น้ำต้มโลดมือนี่ โอ้โถ
มาแล้ว
มาเด้อมาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ย
ถ่ายเธอกินแล้วจัง
นี่นี่ โอ้โธ่
ไปเด้อตุ้ย กินแล้ว
กินแล้วจังเช้าถ่าย
นี่
หืม
เอาเดี๋ยวสิบ่ว่า
เอาเอากินได้ไหมเจ้าภาพเพิ่นหิวแห้งเพิ่นนั่งตีธรรมาใส่เราได้เพิ่นบ่สนได้
มามามา
ไก่ไก่เพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นมาสร้างสิมานั่นเอามาพี่น้องนวลแล้วได้บาดนี้ ต้มไก่
ไก่ปลาไก่ปลา มาไก่หน้าเด้อ
นี่ ตำบักหุ่งเขาตำเองกับมือ แซ่บที่สุดในหมู่บ้านแล้วนะฝีมือ อืม อืม มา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  กินแล้วได้ปะเนี่ยนะ
หลายใหญ่ห้าง
อืม อ๋อตัว
โอ้ยโอ้ยนี่ไง
พักกันญาติกินกระบง <laughs> บงกินบ่เบิดเท่ากินต่อ อืม
แซ่บรสพี่น้อง
อ่ะ พอละสิกินแล้วบัดนี้คลิปนี้ก็เบิดสำนี้แล้วพี่น้องเอ้ย
ดีเลยเนาะ
อย่าลืม กดติดตามไว้ให้นะ ไปไปมามามา